สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการโกนแบบคลาสสิก นั่นคือ แบบมีดพับสมัยโบราณ เราทำง่ายๆโดยการฝึกโดยไม่ต้องใส่ใบมีดก่อน วิธีง่ายๆของมันก็เอียงสี่สิบห้าองศาแล้วก็ปาดเลย เรื่อยๆเลย อันดับแรก เราจะโกนด้วยสบู่ โซลอน นะครับ เปิดฝา นั่นเอง สิ่งที่เราต้องทำก็คือใส่ใบมีดก่อน นะอันนี้ก็เป็น มีอยู่หลายประเภท อันนี้เป็นแบบประกบ นะ ก็ต้องเอาใบมีดมา หักครึ่ง ตอนนี้เราหักครึ่งไปแล้ว สิ่งที่เราต้องระวังก็คือ ใบมีดมันคม หลีกเลี่ยงอย่าไปจับมันตรงที่คม ถ้าด้านหัวนี่พับหักได้ก็จัดไป ประมาณนี้ กล้าๆหน่อย แต่อย่าไปโดนด้านคมมันใช้ได้ คือใช้ความระมัดระวังกับมันนะ จะหักหรือไม่หักก็ได้แต่ส่วนมากก็จะหักกัน แล้วก็เอามาวางไว้ ตามร่องของมัน แล้วก็ปิดร่อง อืมอยู่ในแนวที่ใช้ได้ อันดับแรกก็ต้อง ใช้สบู่ก่อน มีฟู่โกนหนวดนั่นเอง กับฟู่ ฟู่กับสบู่ว่าไป จากนั้นก็ สำหรับหน้าหนาว after shave
โซลอน